สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีผู้ที่รับชมอยู่ในขณะนี้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ นี่พาพี่หม่ำอาบน้ำมาเดินเล่นนะคะ เดินออกกำลังกายตอนเช้าๆนะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ อาบน้ำอย่างหล่อเลยนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ ตอนเช้าๆจะได้สดชื่นนะคะ แผลตอนนี้ก็แห้งแล้วนะคะ แผลพี่หม่ำของเราแห้งแล้ว เป็นยาก แดดแรงมากเลยนะคะ อาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้แต่งหล่อเลยนะคะ Hello, good morning everyone. โอ้แดดนี่ร้อนจัดมากเลยนะคะ เดินออกกำลังกายแต่เช้านะคะ มาออกกำลังกายกันกับพี่หม่ำของเรานะคะ โอ้ตอนนี้ก็มากินอาหารนะคะ กินกล้วยนะคะ กล้วยที่เราขายเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ออนแล้วก็คุณคอรีนนะคะ เราจะเลี้ยงให้วันนี้นะคะ ตอนเช้าเราจะเลี้ยงให้ทุกเชือกฮะ ยาอยู่ที่ไหน โอเค เดี๋ยวจะให้ทุกเชือกได้กินกันนะคะ ให้พี่หม่ำกินไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวได้แป๊บนึงขออนุญาตวางก่อนพ่อ พี่หม่ำกินไปเข่งหนึ่งก่อนเลยนะคะแม่หมวยกินไปแล้วเข่งหนึ่งนะคะ โอ้ดูกินนะคะ อร่อยมากเลย กินเร็วมากเลยนะคะ พี่หม่ำของเรา กินสุดยอดเลยนะคะ แป๊บเดียว เข่งหนึ่งแป๊บเดียว <laughs> เร็วมากนะคะ มองไม่ทันเลย เดี๋ยวเราจะเลี้ยงให้น้องช้างนะคะ ได้กินทุกเชือกนะคะ ตอนเช้านี้นะคะ กราบขอบพระคุณคุณพี่ออนแล้วก็คุณคอรีนนะคะ เมื่อวานที่ยังไม่ได้เลี้ยงนะคะ กราบขอบพระคุณท่านทั้งสองมากๆค่ะ นะคะคุณพี่ออนที่ท่านเหมากล้วยให้เรานะคะ ขอให้ท่านทั้งสองมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะคะ Thank you very much Colleen นะคะ พี่หม่ำแม่เหมยพี่หม่ำแล้วก็น้องกาลเกตกินแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่เข่งนะคะ ใส่เข่งนะคะเนี่ยเตรียมเข่งไว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะตัดใส่เข่งให้นะคะ ได้กินกัน3เชือกแล้วนะคะ
ต้องทายาให้เขาครับยาจะได้อีก 20%
เหลืออีก 20% จะหายแล้วนะคะแห้งแล้วค่ะตอนนี้
โอ้ย
เห็นเยอะเห็นเยอะไว้ให้น้องด้วยลูกไว้ให้เพื่อนด้วย
โอ้ย
ไว้ให้เพื่อนเพื่อนด้วยครับ เห็นนะพ่อ
โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงน้ำ
โอ้ย
ถอยก่อนลูกถอยเอาไปแล้ว เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
เก็บป่ะ ตัวนี้อ่อนไป
ไอ้พูดมาไอ้ดิ่งเดิน
โอ้ยเก็บต่อ โอ้ยปะ
ให้น้องด้วยให้เพื่อนด้วย ไม่ได้เก็บเอาตัวนี้
เกลือเล็กนี่มา นี่เอาไปเจ๊นี่นี่เจ๊นี่ เก็บป่ะ เล่นกันเก็บป่ะ เอาไปที่ซอยที่
ไอ้ปืนเอาพี่
อะไร มา
No. <laughs> นี่นะคะวันนี้มาออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้จะอาบน้ำให้น้องช้างทุกเชือกนะคะเพราะว่าฝนตกมาหลายวันแล้วนะคะ เมื่อวานก็ฝนตกวันก่อนก็ฝนตกนะคะ วันนี้มาถ่ายให้ชมความน่ารักของพี่หม่ำนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะรับชมคลิปของเราแล้วฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ อ้วนแล้วค่ะอ้วนมากนะคะ หุ่นอย่างเท่เลยนะ เสร็จแล้วนะคะอาบน้ำล้างชำระร่างกายเสร็จแล้วก็พาเดินออกกำลังกายเล่นนะคะกินอาหารนะคะต่อไปก็จะไปที่พักแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมพ่อใหญ่ขุนช้างของเราตอนเช้า ตอนเช้าๆนะคะ พ่อใหญ่มองลูกหลาน <laughs> โอ้กินอาหารนะคะเป็นอาหารเช้า นี่พ่อใหญ่ของเราอยู่ทางนี้กินอาหารเช้า ได้กินแต่เช้าเลยนะพ่อใหญ่ ไม่อ้วนไม่ตกมันอยู่ไม่ได้นะคะเพราะว่ากินเยอะ กินจุเลี้ยงดีนะคะเลี้ยงดีมากเลย นี่คือพ่อใหญ่ของเรา สบายมากเลยไม่ได้ทำอะไรนะคะอยู่ที่เฉยกินอย่างเดียวใช่ไหม นี่พ่อใหญ่ขุนช้างของเรา <laughs> รอสุขุมลุ่มลึกนะคะ ไม่เดือดไม่ร้อนไม่รู้อะไรเลยนะคะยืนกินอย่างเดียวนะคะ ให้ดูนะคะ ชมพ่อใหญ่ของเราใกล้ๆนะคะ พ่อใหญ่เป็นช้างนิสัยดีนะคะถึงถ้าจะอายุมากแล้วนิสัยดีมากเลยนะคะ ถึงตกน้ำมันยังไงก็ไม่ ไปไหนไปไหน โอ้เอาต้นหญ้า ต้นหญ้าใช่ไหมนี่ อาหารนี่จะค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกินนะคะ ไม่รีบ เดี๋ยวจะเอากล้วยมาให้พ่อใหญ่นะ กำลังจะเตรียมอาหารเลยนะคะ ลาไปด้วยภาพพ่อใหญ่ขุนช้างนะคะบรรยากาศตอนเช้าๆวันนี้แดดร้อนจัดเลยนะคะ ส่วนมากแดดร้อนๆแล้วก็กลางประมาณบ่ายๆก็จะฝนตกนะคะอยู่ที่นี่อากาศแปรปรวนนะคะรับสภาพไม่ทันเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ Thank you very much for watching ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ